ชื่ออะไรครับ
ยอดศิลาชอโชคศักดิ์ศรี
หรือว่าเชิดชัยคนเดียวกันนะเราหายไป กี่ปีแล้วกรุงเทพ
สองได้
แต่เราก็ชกอยู่ภูทรไปเรื่อย
ภูทร ครับ
ทำร่างกายมากี่ไฟต์ได้ต่างจังหวัด
4-5 ไฟ
4-5 ไฟต์นะเป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่
121ครับ
เป็นไงเมื่อเช้ามา
เกิน.4ครับ
ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่โคราชครับชอโชคศักดิ์ศรี
ก็มีคุณปุ้งคุณปั้มหลายคนเนี่ย
ครับ
ที่มาด้วยชื่ออะไร
ยอดสนั่นครับ
ก็ท่านนั้นนะเรามวยฝีมือหรือมวยเข่า
บูดูดันแน่นอน
คู่ต่อสู้เห็นในคลิปก็ไม่เข้าประเภทยังไง
มวยเข่าครับ
ถ่ายรูปคู่ยังเมื่อกี้ใครยาวกว่า
ยัง เลยครับ
ยังนะเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
60-70เลยครับ
ล่าสุดเป็นไง
ล่าสุดชนะน็อกครับ
ไม่เคยถึง5 ยก
ครับ
ได้ข่าวมาประมาณนั้นนะเอาคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเป็นขับเคลียร์หน่อยโคราช
ก็ฝากพี่น้องชาวอำเภอพิมายช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับโอเค ผู้ที่สองนะชื่อเดิมเราชื่อฤทธิเดชอ่ะอ๋อนี่เปลี่ยนมานรงฤทธิ์นะไปซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่ฮันเลอร์อยู่กระบี่ครับ
ที่กระบี่นะเป็นมวยเข่าหรือฝีมือของเราเข่านะชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
มวยเข่า 30 กว่า
ล่าสุดไปชกที่ไหนมา
บุรีรัมย์
เป็นไงผลงาน
ชนะน็อก
วันนั้นล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ชกน้ำหนักปล่อยแล้ว
อ๋อวันนี้ร้อยเท่าไหร่
121
มาเกินไปเมื่อเช้า
เกิน.4
รอบนี้มาคุมไหมคุมไหมคุมบ้างไหม
คุม2 โล
กิน 2 โลนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์แต่ไปซ้อมอยู่ใต้อ้าวสนุกอ้าวฝากไปครับเชียร์หน่อย <laughs>
พี่น้องชาวบุรีรัมย์เชียร์ผมนะครับ
โอเค